มา
สบายดีพี่น้องกินข้าวเดือกอีกแล้วมันนี่โอ้ย
อืม
2 ทุ่มเท่าไหร่แล้วนี่
ไปมาเริ่มใหม่
ต้มไก่จ้ำแจ่วอีกแล้วค่ะป้าจอม
ข้าวกินกัน
สวัสดีครับ
เอาช้อนมา
วันนี้หลายอย่าง
บ้าง
กับข้าว
เธอไปลงน้ำ
อย่างแซ่บเลยมาเด้อ
ต้มไก่
ลุยเลย
ต้มไก่โอ่ง
2 ทุ่มแล้ว
ต้มไก่
จอมนี่อ่ะ
นี่ไง
ไปข้าวพอ
กินปลาแล้วนะลูกน้องน้ำมาแม่ละปลานะ พอหยิบปลาให้ลูกด้วย
จานไม่พอหรอกนอนไปเอาจานมาอีกอันหนึ่ง
ไปสองใบ
อ้าวใครหยิบจานไม่ครบไปลุกเลย
แก้ม
แกมลุก
ไปสองใบ
ใครบอกให้เองหยิบจานไม่ครบให้แม่
เอามาอีกเอาหนึ่ง
เอาสองอันเผื่อใส่กระดูกแล้วลูก
เออ
ไป
ทำเยอะแยะเลยประมาณ
น้ำกินกับอะไรกินไป
กับปลา
ฮะ เอาปลาบอก นกบีให้ไป
โอ้ปลาตัวใหญ่ถือว่าปลานิล
เอาทองบีให้ไป
อ่ะ อืม
เราใส่น้ำจิ้มไหมลูกน้ำจิ้มย่าใส่น้ำปลาแล้วบอก
เห็นไหม
ใส่แล้ว
เอาละ
อันนี้น้ำจิ้มมา
อืม
ไอ้โยโอ้ เท้าอะพับไม่ได้เลยขาเนี่ย
ใส่กระดูกอันหนึ่ง พรุ่งนี้ไปงานศพก็จะหลังหนึ่ง
มันจะไปบอก
แม่ค่อยไปเผาเด้อหนูไม่ไปนะวันเผาอ่ะ
เออ
ไปช่วยพรุ่งนี้
น่ะเอามาแล้ว
อะไรช้อนอีกเหรอ
เออทำอยู่
มาดูพี่น้องเอ้ยพออะไรห่าง
นี่ไงช้อน
ไม่พอ
เออนี่อ่ะ
นี่ไงขอเนี่ย
นี่ในนี้ก็มี
เยอะ
อันนี้นี่ใส่กระดูก ไปช่วยเขาไปเดี๋ยวแม่ไปงานเผาแล้ว
ไม่โดนหรอกใครจะไปดูเนาะ ตีวงแม่เข้าไม่ได้เลย ใช่ไหม
เอาไปครับตรงนี้
เอ๋ เรื่องอะไร
คนละครึ่งตักมันมีน้อย
น้ำแม่ แช่แข็งไง สบายดีพี่น้องว่าไหน
ได้หรอก
ไม่กินบ่มัดผม
ฮะ
มัดผมไป
โอ้ลืมสวัสดีสวัสดี
นี่คนละครึ่ง
นี่เขาบอกว่า
จ้า กินข้าวด้วยค่ะ
คิดว่าน้ำข่าวน้ำเหรอ
น้ำกันเด้อพี่น้อง
อิ่ว
ต้ม ไก่ ปลาจ่อมทอดปลา
ทำไมมาให้ผมคืน
กินมือแหละแซ่บดี
เข้ามาลูก บอกว่าเธอไปว่ะ
อืมเนาะ
นะ ลูกเจ็บหัวเข่า
อืม
ไปกันเธอไปนิดหนึ่งหน่อย
กินดูซิมันเปรี้ยวไหม
อ่ะ
ปลาจ่อม
มันพุ่งเหรอ
เออที่อยู่ในกระปุกด้วยนะ
เหรอ
เก่าเลย
กินข้าวแล้ว แล้วเมื่อวานไม่ได้กินข้าวนะมือสั่นเขาบอก
ใช่
น้องน้ำ ฝนตกก็ไม่เดินไปกินข้าว
ฝนตก
อืม เพราะฉะนั้นตอนเช้าผมกินข้าวก่อนไปโรงเรียน หลับไม่นอน
น้ำจิ้มไม่ลูกมา มา น้ำจิ้มอะไรแก
พี่ยุงว่า เอาหมูแดงมาขายให้โอ๊ย พอตะยุงเอาหมูแดงมา
เออเห็นหนูด้วย นิ้วหนวดเดินไป นา จะเรียกตรงนั้นแหละเขาหว่านข้าว
อืม
เสียงรถไถมันรึมรึมทั้งวัน อันนี้รถไถกี่คันมันยินแต่เสียง
กินด้วยออกลมด้วยบ่เทม
มันสายสอง
ขยับตัวไปเลย
นอนไปหลับขยับเป็นลมบ่
อืม ตามข้ามแขนระวังนะ อืม
ดีๆนะ
กินที่ไหน ช่วงท้องระวังนะ
กินไก่ชิ้นหนึ่งสิ
อืม
มาจุดว่า
หมดไป ได้แต่ชิ้นเดียวก็เอาไป ตังค์ไม่มี วันนี้นั้นมาร้องเพลงเยอะ ตังค์ไม่มี หาเงินไปใส่ฟันปลอม
มันจะใส่ฟันปลอม
มันปลอมตั้ง15,000แล้ว
แต่จะเปรี้ยวนี่ใส่มะขามไม่ดีเลย
อืม
ใส่มะขามมันต้อง ใส่แล้วก็ กินดูแล้วก็ค่อยเอาออก
ไม่เปรี้ยว
ผมไม่ใส่
เปรี้ยวเลย
สองสาม เบอร์เลยนิดเดียว
นั้นตรงนี้ก็จู้เราจากมา
มะขามเริ่มเปรี้ยวแล้ว
ไปย่อมาขามในตู้เย็นบ่
มันถึงมันไป
จู้
เค็ม
ที่เกิด
ในตู้เย็นมะขามยายช้อย
ที่
กินทำไม
ไอ้ที่อยู่ใน ปุก
เออ
ยานี่
ก็เอามาขายให้ บอกหามะขามมาขายให้หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเขาเอามาให้ เอาเราเคยหลัง
กูจะพี่เขาไปเยี่ยมตอนเย็นเมื่อวาน
พ่อบอกแม่แล้วแต่
ถอด ก็ถอดเมื่อคืน5 ทุ่ม
แต่มันจะมาตายหรือเปล่า
อืม
มาถึงตอนบ่ายแต่เสียตอน5 ทุ่ม
มาถึง เห็นกันวันสุดท้ายที่ไปโรงเรียนนั่นแหละ วันเด็กขึ้นเรียน
ลองก็ถอดหมดแล้วเปล่าเรียบร้อยแล้วเปล่า
เขาบอกว่า
อืม
เอาถึงบ้านแล้ว
อืม
เขาจะเก็บมะขามมาให้แม่มะขามหวานบ้านเขา ก็เขาเก็บมาแล้ว ไม่รู้คนไหนน้อง มันหยิบไปหมดตรงนี้ ลืมปืนอ้อยใหญ่ให้ ก็โอนหนึ่งด้วยจะอ้าแต่ว่า แม่ก็ว่าเออให้เขาก่อนไป วันหลังก็ได้ หายเลยซ้อนตั้งแต่วันนั้นแหละ
เข้าใจไหม
กระทะไม่แพง กระทะไม่พอทาน
เออเจอไก่เหนียวไม่ค่อยเปลืองข้าวอ่ะ
เหนียวบอก เหนียวแล้ว
กินอยู่
เลยแล้วเขาจะกินแหละไม่ฟัง
ต้มมาสองสามน้ำแล้ว แต่น้ำแข็งด้วยเนี่ยถ้างั้นไม่เปื่อยแล้วเนี่ย
เช้านี้กิน วันพุธก็กินกัน
เอาไว้เหมือนกันนั่นนะวันเสาร์
ลูกก็ทำงานนะลูกก็ยาก ลูกกับคนเดียว
บอก
โดโดเออ มีลูกคนเดียวเอง
ทำงาน ขายรถบอก
รู้โตต้า
ทำไม
อยู่ศูนย์โตโยต้า
อืม
เรียนเป็นครู สอนอยู่ที่ โรงเรียนสารพัดช่าง
เวลาทำข้าวต้มก็ให้ลูกไปขายที่ศูนย์น่ะ
ขายทั่วนั่นแหละลงแดงลงโม่
มาดู สะดุ้งเลย
โรงเรียน
พอหนู
เออ ยายดวนหายไปไหนวะ
อืม
ว่านะเพื่อนหนูอ่ะ
อืม
ยายดวนดำๆนะ
ด้วนไหน ไม่รู้จักยายมะลินะ
เกิดจากเสียแล้ว
เออที่ชอบทำกับข้าวอะ
ยายมะลิ
เออไปไหน
ชื่ออะไร
มะลิป.5
เป็นไม่สบาย
ที่ชอบขายไก่ให้หนูอ่ะ
อืม
ยายดวนน่ะหัวหยิกๆนะ
อืม
เวลามีงานทำทานเขาก็ไปทำโรงทานนะ
แกไม่ค่อยสบายแกปวด เจ็บมือ
อืม
มือไปผ่าตัดมือ มือเป็นพังผืด
อืม เออ
ไปตัดมือ
ผ่าตัดมือ มือผัวเขาว่ามือกูเปล่า
โดมบอก
อะไร อืม
นะ
วันนั้น
มันค่อยง่ายแล้ววะ
สบาย
วันนั้นเขาก็ถามว่า
นี่เรียกว่า
กินได้เยอะด้วยกันนะ
เฮ้ยคิดว่าเนื้อไก่หรือเนื้อมะขาม
ไม่อร่อย
เกือบแล้วนะเทน
เสียงบลับบลับจะเป็นขี้
ใส่แค่กลีบหนึ่งไอ้นั่นน่ะ
กินน้ำจน
ใส่ขั้วหนึ่ง
ขาวจั๊วะเลยเนี่ย
นิดเดียวนะแต่มันเปรี้ยวนะมะขามเนี่ย
ก็ใส่ขั้วหนึ่งอะนะไอ้นั่นมันอะ ฝักหนึ่งเออเสื้อแล้วฝักหนึ่ง
โอ้ถ้าแกงส้มมีผักนั่นเองคือ มะขามเปรี้ยว
ใส่ฝักหนึ่งกันนิดหน่อย
มันเปรี้ยวมะขาม
เอาไปพาเรา จะเอามาได้
บ๊ายบาย
เอาข้าวไหมลูก
เอามาแก้ม กินข้าวน้อยด้วยมีวะ
นั่งรู้ปู่ซื้ออะไรมาให้เรากินนะบอก
มาทำเป็นเต้าหู้เหรอ
เหรอ อืม
น้ำครึ่งถุง
น้ำอิ่มแล้วบอก
เทนกับแม่ โอ้ยเค็ม
โอ้โหวันนี้เจออีโต้งพี่น้องเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่น้องเท็น
ต้มเหนียวไหม
อีโต้งเหนียว พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สวัสดีครับโจ๊กยังไม่
กินต่อนะคะ
สวัสดีจ้า
ค่อยเปื่อย